สวัสดีครับ ผมโอเดนักข่าวเยาวชนพลังดี ขณะนี้โอเดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธี วันนี้โอเดจะมาชมการอัญเชิญเรือนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ เก้า ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเตรียม ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการทอดผ้าพระกฐินในเดือนตุลาคมนี้ ไปชมกันเลยครับ
นารายณ์ทรงสุบรรณมีความหมายเดียวกันกับพระวิษณุทรงครุฑ เนื่องจากนารายณ์เป็นพระนามหนึ่งของพระวิษณุ ส่วนสุบรรณก็เป็นชื่อเรียกครุฑหรือพญาครุฑ พาหนะของพระวิษณุ
เรือพระที่นั่ง งามสา พรัง กลางสาย ทาน ลอย ลำ
ขณะนี้เรือนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า ได้เคลื่อนตัวออกจากพิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีจะมุ่งหน้าไปที่กรมอู่ทหารเรือแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ
มา
และนี่คือคลองบางกอกน้อย ซึ่งได้ขุดสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ขณะนี้ได้ออกจากคลองบางกอกน้อย เคลื่อนมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาไปที่กรมอู่ทหารเรือ
เรือพระที่นั่ง งาม
ส่วนที่เติมสร้อยว่า รัชกาลที่เก้า เพื่อสื่อให้ประจักษ์ว่าเรือลำนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เนื่องจากชื่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณมีมาแล้วแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่สาม
ลำแล ลาน
ขณะนี้ได้ผ่านโรงพยาบาลศิริราช วัดระฆัง มุ่งหน้าไปที่วัดอรุณ
มา
ขณะนี้เราอยู่ที่กรมอู่ทหารเรือ เป็นที่จอดพักเรือพระราชพิธี นารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า ไปชมกันเลยครับ
กลางสาย ทาน ลอย ลำ ลำ
ขณะนี้ เรือนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า ได้เข้าสู่กรมอู่ทหารเรือ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นเรือลำไหนติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ